สิ่งที่ยืนยันคือแหวนประจำตัวของมัสวิน ข้าพเจ้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร
พระยาค่ะ
นำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินมาขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
รับได้กล่าวบัดนี้องค์มัสวินเสด็จแล้ว
เอ้า เปาปุนจิน
ไอ้
เปาปุนจิน
ลังลังแคเมื่อกี้คืออะไร
เออมันผ่านไปแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยไอ้ลังแค ไอ้ลังแคไม่ว่าไอ้ตอนแรกน็อตกับงูเหมือนกันยังไง
นี่มึงยังไม่ลืมอีกเนี่ย
จากมันมันคาใจ
คนอื่นเขาลืมไปหมดแล้วเนี่ย
มันคาใจน็อตกับงูเหมือนกันตรงไหน
ต้องมาคาใจกับกูคนเดียวเนี่ยมึงเนี่ย มัสวิน
พระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกมีความสุขดีหรือไม่
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขในการประพาสป่าเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง มีหญิงสาวที่น่าสงสารคน
เดี๋ยวไปหนึ่งดูหนูมา
ไปไหน
หนูไปเอาโออมก่อน หนูหนูกินกุ้งมาเมื่อกี้มันมีซีฟู้ด
ตามสบายลูก
อ๋อ
ไปประพาสป่าไปเจอตัวอะไรมาบ้างวะ
อ๋อก็เจอหลายตัวเลยพี่เจ้าค่ะ
มีอะไรบ้างอะ
อ๋อมีมีสัตว์
ม้ามีไหมม้า
มีไม่ใช่ค่ะม้าแต่ว่าไม่ใช่ม้าธรรมดา
มีแพะไหม
มีไม่ใช่ค่ะแพะมันก็จะร้องไม่เหมือนม้า
มันจะร้องยังไงวะ
แพะเนี่ยมันร้องมาแล้วมาพอดีเลย
ประชันกันเหรอ มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรักเขาบอกว่าเขาชื่อดำดงและคนรักเขาชื่อมัสวิน ดำดงลูก พิจารณาทีสิว่าบุรุษผู้นี้ ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
วันนี้เขาบอกแม่บอกขอใกล้ๆแม่บอกขอใกล้ๆ
เอ้ย เอ้ย เอ้า แซ่บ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 มันจะให้มันแซ่บแซ่บก็ถึงดวง แซ่บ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 มันจะให้มันแซ่บแซ่บก็ถึงดวง ตำไทยตำเล่าให้ห่วงตำไทยตำเล่าให้ห่วง สู่ของไอ้เติ้ล
แปดเดือนแล้ว
เออ
ไปร้องทำไมล่ะ
เก่งมาก
ร้องทุกงานเลย ร้องจนกูจำได้
ดำดง
อืมจำได้จำได้เพลงแฟน
ดำดง เจ้ามาทำอะไรที่นี่
มึงอย่า
มา
โอ้
เคี้ยวให้มัน
ตามหาแฟน
โหนุ่น
อย่าเคี้ยวให้มันจี๊จ๊ะจี๊จ๊ะดิ
<laughs>
ทำไมเคี้ยวมันจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่ในปากน่ะ อืม เคี้ยวอย่างไรก็ได้ไม่ให้มันมีเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับอ่ะ อย่าให้มันมีเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะทีนี้ไม่มีเสียงจุบจับทีนี้กลายเป็นรำคาญเสียงมือทีเนี้ย
ดำดง เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ก็มึงเหรอเธอ
มาหาข้าทำไมโอ๊ย
แฟน
ใครเป็นแฟนเจ้า
นี่
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้า เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันว่าข้าคือแฟนของเจ้า
นี่
ฮะ
เอา
เขาดูมาแค่ล็อกเดียว
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งกูเอง
เคลียร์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 
เป็นเรื่องครับ
งานใหญ่ทีนี้งานใหญ่อะ
ถ้าอยากมีเรื่องกับหนูมากลุกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นอะไร ขอโทษ ขอโทษ ใครนั่นน่ะทำไมไม่รู้จักกันซื้อกันน่ะเนี่ยปีพาดอ่ะ
เขาชื่ออะไร
อันนี้ชื่อปีพาดวงอะไรอะ
อันนั่นเบิงเนอ
แล้วได้เมืองเหนือพี่เต๋อ
ไม่ใช่ ชื่อพี่หนึ่ง
เอาพี่หนึ่ง นั่นน่ะนั่นน่ะหมอปีนั่นน่ะเพื่อนพ่อเรา
โอ้โหใช่เหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ย
เขาชื่ออะไร
ลุงอีท
อีทไหนเนี่ย
ใช่เปล่า
ลุงอีท
แฟนเขาชื่ออะไร
ยายอ้อยไง
ลูกเขาอะ
หืมไอ้อ้วนนะที่มันจะบวชเนี่ย
ลูก
จะบวชแล้วด้วย
จะบวชเลยไอ้อ้วนน่ะนะใช่ไหมล่ะ
แล้ว
ไอ้อ้วนมันจะบวชแล้ว
ลูกคนเล็กอะ
ลูกคนเล็กนั่นน่ะ เพิ่งคลอดเลยลุงอีก็เพิ่งคลอดเลย
เออ ชื่ออะไร
เจเอ ไอ้อ้วก
ไอ้อ้วก
อืม
เมียเขาชื่ออะไรนะ
อึ๋ม
อ้อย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 
เอออ้อย
มึงบอกอ้อยตอนแรกกูจำได้
<laughs>
มึงไม่ต้องจับผิด
ไม่เป็นไร
ท่านหมด
หนูเป็นอะไร
อ้าวมามองพ่อทำไมล่ะลูก
ทำไมต้องปิดไมค์
ไม่ได้ปิด
สาบานต่อหน้าพระองค์ใหญ่
ให้พี่โจให้ให้พี่โจสาบานพี่โจสาบาน
ยกมือขึ้น ทั้งหมด ทั้งหมด ใครปิดไมค์
ขอให้
แฟนรักมากๆ
เนี่ย
มึงได้อะไร
เล่นเข้ากันดีเป็นปีเป็นคุยนัดกันมาปะเนี่ยมึงนัดกันมาปะเนี่ย นัดกันมาปะเนี่ย เย้กูเริ่มแอบนัดกันมาหลังโรงไงกูรู้นะ
มึงแน่อะไรมึงแน่อะไร
เย้เย้กูรู้นะมึงนัดกันมา
ดำดง
จะเรียกทำไมนักเนี่ย
ข้าม
จะพูดอะไรก็ไม่พูด
เอา ก็ข้าไม่รู้
เรียกเลยนั่นน่ะ
ข้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าแหวนวงนี้มันอยู่ที่เจ้าได้อย่างไร
ก็ให้มาไม่งั้นมันจะอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
ข้าไม่ได้ให้ ข้าให้คนรักของข้าที่ชื่อว่าอินทิราเท่านั้นข้าไม่ได้ให้เจ้าไว้
อืมอืมอืมเนี่ยพูดไปเหอะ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 อยากพูดอะไรก็พูดไปเหอะ
ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าเนี่ยเอามาจากไหนแต่ว่าข้าเนี่ย ไม่ได้ให้เจ้าไว้เจ้า
พูดไปเหอะชีวิต
เฮ้ย
จำไว้ว่าเจ้าของปลอม
อะพูดไปเหอะทำอะไร
เฮ้ย
ให้ข้าหรือเปล่า
ไม่รู้กูจะรำคาญใครเลย ให้เป็นคนๆไปสิ พูดคนละคำพูดเป็นจังหวะจากคนหน่อย
ดำ
ดง
เจ้า
มา
ทำ
ไม่
ที่
นี่
ข้า
ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยาก
อันนี้นัดกันมาปะเนี่ย เดี๋ยวกูรู้นะมึงสองคนนัดกันมาหลังโลกเดี๋ยวกูรู้นะ เนี่ยเล่นเข้ากันเดี๋ยวกูรู้นัดกันมาเนี่ย
กูไม่ได้นัดอะกู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูไม่ได้นัด
เดี๋ยวกูรู้
ทั้งนั้นเนี่ย โอ้ย
ดำนอง ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้มาอยู่ที่เจ้าได้อย่างไร แต่มันเป็นแหวนของข้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า
อะไรอ่ะ เป็นไร
จะดึงหัวทำไม
ไม่ได้ดึงเลย
อยากจะพูดอะไรก็พูดออกมา ไม่ต้องมางอ
นี่ อย่าไปยอมอุ้ย อุ้ยแรงอันนี้แรงมากเลยอ่ะ
ห้องกูพัง
อืมใช่ อุ้ย สะบัดสะบิ้ง
กูไม่อยากหันไป
อย่าไปยอม
โอ๊ย
อืม นี่ไง อืมอืมอย่าดึงมือเขา อย่ามาอุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย อย่างหน้าแดงรางวัลออสการ์มึง
แต่ความพูดอะไรก็พูดออกมาแต่พูดห่างๆได้ปะ
อืม
อ๋ออ๋อ
อุ้ย
จะให้ใกล้ทำไมนัก
ใช่
โอ๊ย
นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ย
อืม
อย่ามาจับ เอามือออกไป เอามือออกไปเดี๋ยวนี้ คนอยู่เยอะแยะเห็นปะ
อืม
คิดว่าจะอายคนบ้างไหม ถ้าทำแบบเนี้ย โอ๊ย มันเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย กูเหมื่อไหม
เก่ง มึงชอบ มึงเล่นเก่งมากเลย อย่าให้กูรู้นะว่ามึงไปเรียนแสดงกับครูเงาะอะ ทำไม่ได้ไงทำได้ไงวะมึงเก่ง
เฮ้ยต้น
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
มึงพูดกับกูดีๆสักครั้งเหอะ
โอ๊ย
มึงจะพูดอะไรกับพี่มึงก็พูดออกมา
ทำไมพี่พจน์อานนท์เขาไม่เอามึงไปเล่นหนังวะ มึงน่าเล่นหนังพจน์อานนท์มากเลยมึงตัวไหม
โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ อะ ไม่ออกแล้ววะ หยุดสับสักทีนึงเหอะ เห็นไหมแม่มองแล้วเนี่ย
หลุดมาได้แล้ว ยังดี
ฉากนี้พ่อยังต้องอยู่ไม่ได้ลูก
พระเสด็จพ่อเขาตื้อหนูอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
จะไม่ดึง
เขาตื้อหนูทำไม
อืม
บอกว่าไม่อยากคุยก็คือไม่อยากคุยไม่ต้อง
อุ้ย อุ้ยดึงหัวเลย อุ้ยดึงหัวเลย
เธอดึงเรามาเธอก็ไม่พูดอะไรสักคำ แล้วเมื่อไหร่เราจะเข้าใจกันสักทีนะคะเนี่ย ถอยออกไป ไม่ต้องมาใกล้ เอ๊ะ
อุ้ย
หลุดหลุดไปแล้ว
หัวหลุดไปแล้วเนี่ย
หลุด
เปิดไปหมดแล้วไปนั่งดีๆอะไรอะ อะไร ไม่ไปนั่งข้างล่างล่ะ
โอ๊ย มันเจ็บไปหมดแล้วค่ะ จะพูดอะไรเธอจะเธอดึงหน้าเรามาพูดอะไร ถอยออกไป ไม่ต้องขยับมา ถอยออกไปอย่ามาจับ หยุดพูดสักทีนึงเถอะนะ ก็บอกแล้วไง ว่าไม่รักก็ไม่ต้องรัก เธอออกไปห่างเราเถอะถ้าเธอไม่รักเรา
เฮ้ย รวมจนได้ หัวเหือหลุดมาแล้วน่ะ แตกแล้ว ใส่ดีๆ
อย่ามายุ่งกับกู
อ้าว กูก็เป็นห่วง พันดีๆ
โอ๊ย
อุ้ย
มึงจะกระชากกูทำไมเนี่ย
กูไม่ได้กระชาก
ทหารของเธอกระชากเรา
มึง อย่าเล่นดีมากนะ
ทำไม
มาแล้ว
อะไรกันน่ะ
ประกาศครับ
ไม่
ประกาศครับจาก
กูไม่ได้บ่นเรื่องไหน
หัวหน้าประกาศจากคุณแม่พิสมัยครับวันที่สิบห้านี้เราทำการแสดงที่ วัดท่าเสาครับคุณแม่พิสมัยเจ้าของคณะได้คุยกับทางเจ้าภาพแล้ว เจ้าภาพไม่ใช่ใครครับคือน้องนุ่นเนชนก ทางเจ้าภาพบอกว่าไม่ฟีกเล่นเรื่องอะไรก็ได้ แม่พิสมัย เล่นเรื่องดำดงครับ แต่มึงบอกมึงไม่ฟีกก็เล่นเรื่องอะไรก็ได้
กูบนผิดคณะหรือเปล่าวะ
ถูกแล้ว
ไม่ คุยกับเจ้าภาพไม่ไหลพวก เรื่องอะไรก็ได้นะจ๊ะแต่ไม่ต้องดำดงก็ได้
แล้ววันที่ห้าวันนั้นแกเล่นลิเกด้วยไหม
กูบอกว่ากูบอกแม่ว่าแม่
เออ
วันที่สิบห้าหนูไม่เล่นได้ไหม
เออแม่บอกว่า
มันจะได้ได้ไหมเล่า ทำไมงั้นทำไมตัวสั่นตัวคอยเลยอ่ะ
โอ้
อ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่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 เป็นแกนี่เป็นแกนี่เป็นแม่พี่สมัย
เออ
แม่วันที่สิบห้างานหนูหนูไม่เล่นได้ไหมอ่ะ
นานนานต้องไหม อะไร นู่นอะไร ไม่ได้ไม่ขาดนะ เดี๋ยวมันจะอืมอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย กาตัวตัวสั่นตัวคอนเลยอะ
จริงเหรอ
ดับฝันมาก เหมือนวันนั้นเราจะไม่สบายนะคะเนี่ย เออ เออ
เอ้ยเอ้ย ไหนๆแกก็เป็นเจ้าภาพแล้ว
ทำไมอีกอะ
ไม่ต้องโชว์ดึงโคกดึงสากได้ไหม
มึงต้องลำเลยแถวนั้นเขา
ได้ไหมไม่ขอไม่ดึงโคกดึงสากเลย
มึงไอ้ ขี้ขี้เกียจมึงไงมึงขี้เกียจ
มึงรู้ตัวไหมนะวันมึงยิ่งเหมือนแม่ใหม่เข้าไปทุกวันแล้วนะ
แต่วัน
ไอ้ต้นนี่มัน
วันที่สิบห้า
ไม่จ๋า
ไม่เล่นได้ไหม
โอ้โห ถามไม่ได้ มึงจะไม่เล่นได้ไง อ้าว
ฉันไม่เล่นได้ไหมอ่ะ ไม่เล่นได้ไหม
มึงไม่เล่นได้ไง พูดเลย มันไม่ขาดมึงไม่เชื่อกู
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดแม่งสักวันหนึ่งก่อน
ระเบิดด้วย
เหมือนเลยวะ เหมือนจริง
จะระเบิดแล้ว
จะระเบิดแล้ว
นานไหม นานไหมจะระเบิดอะ
เขาบอกเขาจะระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวกูระเบิดเดี๋ยวกูระเบิดสักวันหนึ่ง เนี่ย ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาพูดมาสองปีก็ไม่เห็นระเบิดสักทีนะ ด้านไปแล้วมั้ง
ดำดง
ไม่ต้องเรียกนะ
เจ้ากลับไปดีกว่าข้าไม่ได้รักเจ้า
จะกลับได้ไหมลูก เอาไม่ใช่เออไม่ใช่
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเลิกกับแม่
ไม่ใช่
เจ้าฟังข้าให้ดีนะข้าไม่ได้รักเจ้า ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น คืออินทิราเท่านั้นไม่ใช่เจ้าดำดง ข้าลาก่อน
อย่า อย่า อย่าไป อย่าไป ย
อืม
เออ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 
เออ
เยอะอุ้ย
อืม
เยอะ
อืม
เออไปไป
อ้าว
อ๋อมีมีแผนกะกะให้เสียงแห้งวันนี้เลยใช่ไหมล่ะสิบห้าไม่ต้องเล่น
มี <laughs> มึงไงรู้ดีไม่ต้องรู้ดี
เออ
กูจะให้มึงลำสองชุด
โอ้โห
มึงต้องตามใจเอากูไม่จ่ายตังค์มึงนะ กูไม่จ่ายตังค์มึงก็ได้นะ
ไม่ไม่โอ้โหไม่ดำเลยเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน อุ้ยอย่าดึงสิ
อุ้ย
ทั้งบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องงานอะเรา เอ๊ะ เอ้ยสนุกว่ะเดี๋ยวกูไปเล่นมั้ง
พ่อเสด็จพ่อ
มานั่งกับพ่อข้างบน จ๋าลูก
เขาทำตามเรียนแบบหรือทำไมอีอย่างนั้นน่ะ
อืม ดูสิ ใครอยู่ใกล้ดำดง
<laughs>
ก็จะมีแต่ความสุข ก็จะได้ยินแต่เสียงหัวเราะ สายตาทุกคู่ จะต้องทำตาหยี และก็มีรอยยิ้ม ได้รับความสุขกลับบ้านกันทุกทุกคน นี่แหละคือความน่ารักของหนู ดำดงรู้ไหมลูก ถึงความเป็นจริงดำดงจะเป็นแบบนี้ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แต่หนูอย่าได้ท้อใจ หนูอย่าได้ด้อยค่าของตัวเอง เพราะทับตั้งแต่ที่พ่อสัมผัสหนูมา หนูไม่เคยมีพิษมีภัยกับใคร หนูไม่เคยว่าร้ายใคร มีแต่เอื้อเฟื้อและเผื่อแผ่ ชีวิตของหนู ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว นำพาครอบครัว ต่อสู้กับความลำบาก ต่อสู้กับความยากจน จวบจนมาถึงบัดนี้ นี่แหละมันคือจังหวะชีวิตที่ดีของหนู หนูรู้ไหมลูก ยิ่งเรามีชีวิตที่ดี ยิ่งเรามีชีวิตที่มีความสุขมากเท่าไหร่ ปัญหามากมาย มันก็ลายล้อมมารอบตัว ทุกคำติฉินนินทา ทุกคำครหาแคลงใจ ย่อมจะมีกันทุกๆคน แต่คนส่วนมาก มักจะลืมไปว่า แม้แต่ไข่ไก่ เพียงแค่หนึ่งใบ เรายังมองด้วยตาเปล่าไม่ได้เลย ว่าไข่ใบนั้น เป็นใบที่สุก หรือว่าเป็นใบที่ดิบ ความสง่างามมันมีอยู่ในตัวหนู หนูไม่ต้องหยุดพยายาม และหนูไม่ต้องเป่าประกาศให้ใครได้รับรู้ ว่าหนูคือคนดี หนูไม่เคยเรียกร้องกับใคร ไม่เคยเรียกร้องความสุขสบาย แม้แต่กินข้าว แม้แต่หลับนอน หนูก็พร้อมจะกินได้ และก็นอนได้ทุกที่ จริงไหมลูก หนูไม่เคยสำออย หนูไม่เคยสำอาง หนูไม่เคยสร้างความแตกแยก มานี่ลูก โลกสมัยนี้มันหมุนไวยิ่งนัก แต่ใจคนต้องเด็ดดิ่ง ไม่ว่าหนูจะเจอกี่ปัญหา ไม่ว่าหนูจะเจอกี่พายุฝน ทุกคำติฉินนินทา พวกเราจะทำให้หนูก้าวข้ามผ่านไปด้วยความสดใส ทุกวินาทีนี้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ชีวิตประวัติดำดงจะมีแต่ความสดใส เพราะพวกเราทุกคนจะโอบกอดดำดงด้วยความรักและเต็มใจลูก ทำให้คนเกลียดนั้นแสนง่าย แต่ทำให้คนรักมากมายอย่างหนูนะมันทำได้ยาก ขอบคุณนะลูกที่ส่องแสงให้ทุกๆคนเลย